การเข้าโค้งเนี่ย มันต้องกำคลัตช์หรือเปล่าครับสำหรับรถมีคลัตช์ โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Moto Life Fun หรือสอนขับขี่รถจักรยานยนต์กัน เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เรากำลังจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่ว่า การเข้าโค้งเนี่ย มันต้องกำคลัตช์หรือเปล่าครับสำหรับรถมีคลัตช์ ซึ่งไอ้เรื่องตรงเนี้ยผมมาเจอ เพื่อนๆหลายคน แบบ ทักเข้ามาเนาะว่า พี่เวลาเข้าโค้งเนี่ย ผมอะ ต้องกำคลัตช์ตลอดเลย หรือเป็นแบบว่าเวลาเราเข้าโค้งยังไง มันถึงจะไม่ให้รถดับใช่ไหมวันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องนั้นแล้วกันเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวผมพาไปดูแบบ เอาไงดีอะเอาโค้งแบบที่เราจะเจอประจำก่อน ครับ ซึ่ง เราสามารถที่จะ มาลองใช้ได้เลยนะหลังจากที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ โอเคสำหรับเรื่องปัญหาตรงนี้นะฮะเราต้องมาทำความ <laughs> เข้าใจเกี่ยวกับเบื้องต้นกันเสียก่อน สำหรับเบื้องต้นนะฮะเราต้องเข้าใจถึงเรื่องหลักการการใช้คลัตช์ก่อน การใช้คลัตช์เนี่ยมันจะถูกแบ่งออกเป็น3อย่างด้วยกันครับที่ผมเคยอธิบายไปคือ1ออกตัว2จอด3คือขึ้นเกียร์ลงเกียร์และหลังจากนั้นเราก็จะไม่ค่อยได้ใช้คลัตช์แล้วนะ อย่างเช่นเวลาเราเข้าโค้งเนี่ยปั๊บ เราก็ไม่ได้ใช้ เพราะว่าถ้าหากเราไม่ได้ใช้คลัตช์ขณะที่เราเข้าโค้งใช่ปะมันจะมีข้อดีอยู่บางส่วนครับแต่จริงก็เป็นส่วนเยอะๆเลยแหละหนึ่งคือเราจะสามารถเร่งในโค้งได้นั่นเองนี่เดี๋ยวลองดูโค้งนี้ ปุ๊บถ้าเราไม่ได้ใช้คลัตช์ใช่ไหมปุ๊บ เราก็เปิดคันเร่งปั๊บออกไปได้เลย แหมคุณนะคุณป้า เดี๋ยวเราไปช้าๆไม่อยากให้โดนเขา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคต่อ อันนี้ก็คือข้อดีนะฮะต่อไปคือเราจะมีเรื่องเกี่ยวกับ Engine Brake เข้ามาช่วยด้วยนั่นเอง ถ้าหากเราไม่ได้กำคลัตช์เนี่ยมันจะเหมือนกับการทำงานของเบรกของเครื่องยนต์เนี่ยก็จะทำงานด้วยเช่นกันแต่ถ้าหากเรากำคลัตช์อ่ะ รถมันก็จะไหลไปเลยดูไหลอู้รถนิ่งขี่สบายผมเคยเห็นแบบว่าเพื่อนๆหรือเหมือนกับใครนะ คนบนถนนนะขี่เข้าโค้งเสร็จปุ๊บเวลาเข้าโค้งปุ๊บเขางัดเกียร์เข้าโค้งไปเลยฮะเขางัดเกียร์ค้างอ่ะแล้วเข้าโค้งไปเลยรถเขาไหลเพลินเลยครับ แต่ไอ้สิ่งแบบนั้นคือมันก็ทำได้นะสำหรับการกำคลัตช์เข้าโค้งหรือเป็นแบบว่างัดเกียร์ค้างในโค้งอ่ะ มันก็ได้นะแต่ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับเพราะว่ามัน อาจจะส่งผลทำให้เราไม่สามารถควบคุมจังหวะที่อยู่ในโค้งได้เช่นกรณีตรงนี้เราจะเข้าใช่ไหม ถ้าเรากำคลัตช์เนี่ยมันไหลสวยนะองศารถนี่คือลงแบบลงสวยเลยคือลงแบบ ลงวุบไปเลยฮะเพราะว่าความเร็วมันยังอยู่ไง แต่ถ้าหากเรา ไม่กำคลัตช์ใช่ไหม รอบเครื่องมันก็จะดึงรถให้รถมันเข้ามาในโค้งเอง อันนี้ก็คือหนึ่งในข้อดีที่เพื่อนๆอาจจะ ได้เห็นสำหรับคนที่ขี่จนเคยชินนะครับว่าการไม่กำคลัตช์เนี่ยมันจะส่งผลทำให้แบบว่าเอ้ย เวลาเราเข้าโค้งไปเนี่ยรถมันจะดึงมาเองมันดึงมาเองเนื่องจากอะไรฮะมันดึงมาเองเนื่องจาก engine เครื่องเนี่ยมันดึงเข้าไปเหมือนกับเรากดเบรกในโค้งอยู่แล้วอ่ะแต่เป็นเบรกของเครื่องยนต์นั่นเองครับ วับ งั้นเราลองมาดูกันจังหวะช่วงนี้ผมจะไม่ได้ใช้คลัตช์เลยฮะ จะแค่เดินคันเร่งและถอนคันเร่ง แต่มันก็จะมีอยู่เรื่องที่ว่าเอ้ยทำไมเวลาเราตอนนี้เราใช้คลัตช์แล้วเพราะว่าเราเปลี่ยนเกียร์ โอเคแล้วมันก็จะมีอยู่อีกเรื่องหนึ่งคือ รถผมจะดับอย่างเดียวเลยพี่เวลาถ้าผมถอนเวลาผมไม่กำคลัตช์เวลาเข้าโค้งอ่ะโอเคเราต้องมาเข้าใจถึงเรื่องเกี่ยวกับจังหวะการเข้าโค้งกันเพิ่มอีกนิดนึง จังหวะเข้าโค้งเนี่ยผมจะแบ่งออกเป็น3เรื่องด้วยกันนะครับคือ1คือก่อนเข้าโค้งครับ2คือไหลเข้าไปในโค้ง และ3ฮะคือออกจากนอกโค้งอันนี้ก็คือ3จังหวะที่จะใช้กันเป็นมาตรฐานอยู่แล้วเพื่อนๆคนไหนที่แบบ ใช้กันประจำหรือเป็นแบบว่าขี่ไปโดยธรรมชาติอ่ะก็จะอยู่ใน3จังหวะนี้แหละ ถ้าหากเราตบเกียร์มากเกินไปเลยเช่นอันเนี้ยผมงัดไปเกียร์6เนี่ย รถผมจะกระตุกมันจะดับมากเลย ดังนั้น เริ่มพอมองสังเกตออกไหมฮะ เนื่องจากเมื่อกี้ผมตบเกียร์ขึ้นไปถึงนู่นน่ะ ระดับเกียร์6อ่ะ รถมันเลยจะดับเช่นตรงเนี้ยเราขี่เกียร์3เนี้ยรถก็จะกระตุกจะดับ ดังนั้นสิ่งแรกที่เราควรจะทำก่อนที่เราจะเข้าไปในโค้งเพื่อที่จะไม่ให้กำคลัตช์นะครับคือการ เลือกเกียร์ที่เหมาะสมในแต่ละโค้งนั่นเอง ซึ่ง ไอ้ตรงเนี้ยมันอยู่ที่การประมาณค่าของแต่ละคนนะครับว่าคนนี้อาจจะได้กะคนนี้อาจจะได้เกียร์3คนนี้อาจจะได้เกียร์4ก็แล้วแต่กันไปครับแล้วแต่เพื่อนๆ เช่นโค้งเนี้ยใช้2เราตบมา แล้วเราก็ไม่ใช้คลัตช์ละ อย่างนี้เวลาตอนเราออกโค้งปุ๊บรถก็จะไม่กระตุกด้วยเพราะว่ารอบเครื่องมันมียังไงล่ะ อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เป็นแบบว่าอยากจะมาแนะนำกันว่าการเข้าไปในโค้งเนี่ย มันจะต้องกำคลัตช์หรือเปล่าผมต่อสรุปให้ฮะ มันอาจจะต้องกำสำหรับคนที่อาจจะยังขี่ในช่วงแรกๆแต่ถ้าหากเริ่มชินแล้วฮะเปลี่ยนเป็นการตบเกียร์ให้เหมาะสมในแต่ละโค้งครับแล้วเราลองปล่อยไปเลย ปล่อยคลัตช์ไปเลย แล้วเราก็จะสามารถเข้าโค้งได้โดยที่เราไม่ต้องกำคลัตช์นั่นเองครับอันนี้ก็เป็นหัวข้อเล็กๆที่อยากจะมาแนะนำสำหรับเพื่อนๆกันนะครับ โอเค เดี๋ยวก็จะจบคลิปนี้กันแล้วเพราะว่าจะเป็นคลิปแบบสั้นๆนั่นเอง ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามคลิปนี้จนจบนะครับ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Moto Life Fun ด้วยนะครับแค่บิดชีวิตก็สนุกและถ้าหากใครอยากจะสนับสนุนช่องให้ผมสามารถเอาความรู้ดีๆอย่างเงี้ยมาให้กับเพื่อนๆได้นะครับ ก็สามารถไปสนับสนุนสินค้าของผมได้ผ่านทางช่องทางของ ตอนนี้ผมมีเพจอีกเพจหนึ่งไว้สำหรับขายของแบบพวกของกินอ่ะเป็นบิ๊กฮวนฮะเราก็จะมีปลาหมึกขายน้ำหมูแดงขายอะไรเงี้ย ถ้าหากไปซื้อสินค้าจากที่นั่นแล้วบอกว่ามาจากช่อง Moto Life Fun นะฮะเดี๋ยวผมจะแถมส่วนลดแล้วก็แถมสติกเกอร์ไปให้โอเคป่ะโอเคครับแล้วเจอกันต่อไปในคลิปหน้าสวัสดีครับ